สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Car GURU By Setthi นะครับ รายการที่นำคุณผู้ชมมาทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้การใช้งานเทคโนโลยีต่างๆบนรถยนต์ Ford สำหรับเทปนี้ผมประจำการอยู่บน Next Generation Ranger Wildtrak นะฮะ สองจุดศูนย์ Bi Turbo ตัวท็อปสุด ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูคู่มือรถแบบดิจิตอลนะฮะ อันนี้ผมส่วนตัวผมปลื้มมากนะครับ ไม่ว่าเราไปตรงไหน เราไม่ต้องกลัวว่าเราลืมคู่มือรถเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดู มันอยู่บนรถคันนี้อยู่ในจอจอกลางของรถเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับ ง่ายๆครับคุณผู้ชม ถ้าใครจะดูคู่มือดิจิตอลของรถ Next Generation Ranger นะฮะ มีทุกคันนะครับ มีทุกคันเลย ถ้าใครซื้อ Next Generation Ranger นะฮะ ง่ายๆนะครับ จริงๆเราเปิดสวิตช์ออกมา มันก็จะอยู่หน้าจอหลักของเราเลย แต่อันนี้ถ้าเกิดว่าใครเชื่อมต่อ CarPlay แล้วมันเด้งไปหน้าอื่น ง่ายๆครับคุณผู้ชมไปแตะไอ้สามจุดๆๆนี่แหละครับ คู่ๆ <laughs> เอาไว้จุดๆนี้แล้วกัน ผมเรียกไม่ถูกว่ามันคืออะไรนะฮะ แตะเข้าไปปุ๊บ เราก็จะเห็นคู่มือใช้งานรถนะฮะ ก็แตะเข้าไปเลย ง่ายมากครับคุณผู้ชม จากนั้นเขาจะโหลดให้เรานะฮะ ใจเย็นนิดนึงเนาะ อ่า รอเขา เขาก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกนะครับ แต่ของผมมันโดน CarPlay ทับอยู่นะครับ ก็กดใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ กดคู่มือรถใหม่อีกรอบนะครับคุณผู้ชม โอเค ก็จะมีหมวดหมู่นะฮะ อย่างเช่นผมเลือกหมวดหมู่ก่อน ผมอยากดูอะไรล่ะ อ่า สมมติผมอยากดู อ่า คู่มืออะไรดี อ่า ดูการบำรุงรักษารถยนต์แล้วกันนะครับ ก็มีคู่มือการบำรุงดูแลรถยนต์อย่างเงี้ยครับ ผมดูเรื่องของการทำความสะอาดภายในอย่างเงี้ยครับ เขาก็บอกย่อยหมดเลยนะคุณผู้ชมก็จะเขียนบอกแบบนี้ครับ ก็อยากดูอะไรก็กดกดคลิกคลิกเข้าไป อ่า ดูฟิวส์นะครับ ข้อควรระวังเกี่ยวกับฟิวส์กล่องฟิวส์ฝากระโปรงหน้าครับ ระบุตำแหน่งกล่องฟิวส์เห็นไหมครับคุณผู้ชม เท่เลยฮะ <laughs> คราวนี้เราไม่ต้องไปเปิดในสมุดครับ นี่ฟิวส์นะครับ อ่า ฟิวส์กระโปรงหน้า นี่บอกหมดเลยครับคุณผู้ชม สะดวกมากๆนะครับ ง่ายมาก เราอยู่ตรงไหนก็ได้ ขอให้รถมีแบตเตอรี่สตาร์ทขึ้นมาก็สามารถดูคู่มือรถได้นะฮะ นี่แหละครับ Next Generation ถือว่าเป็นรถที่พัฒนามาได้ไกลมากๆนะครับคุณผู้ชม รับรองว่าไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ไหนก็สามารถดูคู่มือรถได้จากจอรถของเราเลยนะครับ โดยไม่ต้องพกเป็นกระดาษไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสียหายสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราติดตามคลิปต่อไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ Next Generation Ranger เรื่อยๆนะครับ ใครเขามีข้อสงสัยอะไรก็ตั้งคำถามไว้นะครับ ใครที่ยังไม่ซื้อรถทีก็ดูไว้พลางๆได้เผื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ เทปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ